สวัสดีครับ อยู่กับผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลานะครับ ช่วงยามเย็นๆ แบบนี้นะครับ ยามเย็นๆ อันนี้คือวิธีการมาเผาป่าอ้อยนะครับ เผาป่าอ้อยเพื่อจะตัดนะครับ ตัดอ้อยเผา ไม่ได้ตัดอ้อยสดนะครับ นี่เป็นการตัดอ้อยเผา ต้องเผาไฟจุดไฟก่อนนะครับ ให้มันเหลือแต่ต้นอ้อย ต้นอ้อยก็ตัดง่าย ถึงจะดำก็คงไม่เป็นไรนะครับ ตัดอ้อยเผา อันนี้เลยดูแลเวียนไฟอยู่ครับ กลัวไฟจะไปไร่อ้อยคนอื่นนะครับ เลยทำแล้วตรงนี้ ตรงนี้ทำ อันนี้ไร่อ้อยของพี่สาวอีกนะครับ ไร่อ้อยพี่สาว ต้องเวียนทางก่อน ต้องทำเวียนทาง ทำให้ทางไม่ให้ไฟลามนะครับ นี่ ก็เลยทำก่อน ทำทาง ทำทางให้เรียบร้อย กลัวไฟจะไปติดแปลงของพี่สาวนะครับ เพราะพี่สาวยังไม่ตัด เลยทำทางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ ทำทาง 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 เวียนไม่ให้ไฟลามถึงกันนะครับ ก็เลยตัด อันนี้ไหม้เข้าไปแล้ว ทางข้างใน ข้างในไฟไหม้เข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ตัดอ้อย คือช่วงนี้รู้ว่าราคาประมาณตันละ 1,400 กว่าบาทนะครับ อ้อย ตันละ 1,400 กว่าบาท ก็เลยตัด พอจะได้เริ่มปลูกใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่อันนี้ต้องตัดไปก่อน ตัดใส่ปีใหม่ ก่อนปีใหม่นะครับ นี่ก็รอไฟ โอ้ คงจะค่ำแล้ววันนี้ ทุ่ม 2 ทุ่มได้กลับบ้านหรือเปล่าไม่รู้วันนี้นะครับ เพราะวันนี้ไหม้ยังไม่ครึ่งเลย ไหม้ยังไม่ครึ่งแปลงเลยนะครับ ไฟขึ้นมายังไม่ครึ่งแปลงเลย ต้องรอดูครับ ทางนี้ปลอดภัยหน่อย ทางนี้คือไถปลูกมันแล้วแถวนี้ ตรงนี้ปลูกมันแล้ว เลยรอ คงไม่มีปัญหาทางนี้นะครับ คงไม่มีปัญหา เพราะว่าแปลงทางเนี้ย มันไฟลามมาไม่ได้ เพราะไถปลูกมันแล้วนะครับ นี่กำลังไหม้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ไหม้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ระวังครับ ไหม้เข้าไปข้างในแล้วนะครับ อ้อย ไฟไหม้ เนี่ยครับ พอมันพ้นแปลงนี้แล้วนะครับ เพราะแปลงนี้เขายังไม่เผา ก็เลยเวียนเอาเฉพาะของตัวเอง กลัวไฟจะไปเผาแปลงคนอื่นด้วยเสียหายนะครับ ต้องรับผิดชอบให้เขา ก็ต้องระวังกัน ก็อย่าลืมครับช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ของอาจารย์สุวรรณ หันตุลานะครับ ช่วงนี้ทำคลิปอื่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพลงยังไม่ได้เอามาลงในช่อง YouTube รอทุนสักหน่อยก่อนทำ MV ทำ MV เสร็จถึงจะเอาลงในช่อง YouTube ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าลงตอนนี้ก็ลงแต่เพลงอย่างเดียวนะครับ ก็เลยจะทำ MV ให้เรียบร้อยถึงจะลง ทำ MV ให้เรียบร้อยถึงจะลง ลงทีเดียวไปเลย ไม่ต้องมาลงเพลงแล้วพอ MV เสร็จก็มาลงอีกทีหนึ่ง มันลงบ่อยๆ มันก็ไม่ค่อยดี ถ้าจะลง ลงทีเดียวไปเลยนะครับ ทำ MV ให้เรียบร้อยถึงลงทีเดียวไปเลยนะครับ นี่ครับกำลังไหม้ดูแลกันอยู่วันนี้ ทุ่มกว่าๆนี่คือน่าจะไม่เสร็จ ดูแลไฟอยู่นี้นะครับ ดูแลไฟอยู่นี้น่าจะไม่เสร็จทุ่มกว่าๆทุกคนนะ แต่อ้อย ถ้าตัดอ้อยสดนั้นมันจะได้ราคาดีกว่า ก็เกินกันอยู่ 100 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเผาเอาแบบนี้มันเห็นเป็นต้นแล้วนี่ มันจะตัดง่ายกว่า แต่ก็ดำหน่อยนะครับ เผาอ้อย ตัดอ้อยเผา ถ้าตัดอ้อยสดอ่ะ มันราคาดีกว่ากัน ก็ประมาณเกินกันอยู่ประมาณ 100 นึง เพราะอ้อยมันไม่ได้ดูแลด้วย มันรกนะครับ พอไม่ดูแลมันรก มันรกก็ต้องเผา เพราะอ้อยไม่ได้ดูแลนะครับ ถ้าได้ดูแลดีๆหน่อย เวียนดีๆหน่อย มันไม่รกก็ตัดอ้อยสดได้ แต่มันเลยก็เลยต้องเผา ทั้งหญ้าคอมมิวนิสต์ ทั้งเครือไม้นะครับ เครือไม้ก็เยอะ ก็เลยจำเป็นต้องเผา เผาแล้วก็ตัด ตัดแบบต้องยอมดำ ดำๆหน่อย <laughs> เพราะอ้อยมันโดนไฟลวกแล้ว ไฟเผาหญ้าแล้วนะครับ ลุกกำลัง ถ้าเผากลางวันไม่ได้ครับ เผากลางวันมันลมแรงนะครับ ช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาว ลมกลางวันจะลงต่ำนะครับ จะลมลงต่ำ ลงพื้น แต่ช่วง 5 โมง 6 โมงเย็นน่ะ ลมจะขึ้นบนแล้วครับ ลมจะขึ้นบนแล้ว ลมต่ำไม่มีแล้ว ก็เลยต้องเผา เวลาเผาอ้อยต้องเผาเวลานี้นะครับ หรือไม่เวลานี้ก็ช่วงตี 5 หรือ 6 โมงเช้า ช่วงนั้นก็ยังไม่มีลม 8 9 โมงไปแล้วลมนะครับ ช่วงนั้นแหละ ที่เวลาเผาอ้อยเขาต้องเผาเลือกเวลาด้วย ไม่ใช่คิดจะเผากลางวันก็เผานะ ไม่ได้เลยแหละ ลามไปไร่คนอื่นเลยเรียบร้อย นะครับ ต้องเอาให้ไร่ตัวเองให้ได้ อย่าให้ลามไปไร่คนอื่น มันลำบากนะครับ ถ้าลามไปไร่คนอื่น โอ้ย ลำบาก ถ้าเขาตัดพร้อมกันน่ะ เผารวมกันได้เลย ไม่เป็นไร แต่นี่เขายังไม่ตัด ก็เลยเวียนหญ้าให้ห่างจากแปลงของคนอื่น แล้วก็เผาเฉพาะของตัวเองนะครับ ต้องเผาเฉพาะของตัวเอง ถ้าเผาของคนอื่นด้วย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ เวียนไฟอยู่นี่แหละ เวียนไฟอยู่ ดูไฟอยู่ กลัวมันจะไปแปลงของคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแล ต้องระวัง เนี่ย อากาศมันเย็นแล้ว โอ้ย ไฟจะไหม้หมดไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเดินโค้งไปฝั่งนู้น ค่อยไปเผาฝั่งนู้น ลัดมาทางนี้นะครับ นี่ไฟเริ่ม ทางนู้นเริ่มติด โอ้ ตรงนี้ โอ้ย ไฟแช็กอยู่ฝั่งไหนเนาะ ไฟแช็กหาย เดี๋ยวค่อยจุด ครับนี่ ดูอีกเยอะครับ ทางนู้น มืดๆ ทางนู้น ไม่รู้ไฟยังมันลามไม่ถึงเลย หันไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ก็ดูแลกัน ก็เลยลงมือทำเองครับ ลงมือทำเองเลยเที่ยวนี้ อ้อย ขาก็หัก พอเดินได้แล้วแหละ <laughs> เดินได้ก็เลยมาเวียนเผา วิธีการเผาอ้อย เผาอ้อยให้เผาหญ้า เผาหญ้าในป่าอ้อยนะครับ มันรก ไม่ได้ตัดสดนะครับ ตัดอ้อยเผานะครับ ตัดอ้อยเผา นี่แหละครับ วิถีชีวิตของลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลานะครับ เอาทุกรูปแบบ ขอให้มี เอาทุกรูปแบบ เอาทุกงานนะ พูดง่าย เอาทุกงาน ร้องเพลงก็ไป ถ้าใครจ้าง แต่งเพลงก็แต่ง หรือว่าใครแต่งมาก็จะส่งมาให้เป็นเรียบเรียงใหม่ เนื้อหาให้สวยๆ งามๆ นะครับ ก็ส่งมานะครับ ส่งมาได้กับเบอร์โทร 081 095 8035 นะครับ เบอร์โทรของอาจารย์สุวรรณ หันตุลาครับ ก็มีคนส่งมาให้เรียบเรียงเยอะอยู่นะครับ เพลง ถ้ามีเวลาก็เรียบเรียงให้ ถ้าเรียบเรียงแต่ละเพลงอ่ะ เอาจริงอ่ะ ไม่นานครับ บางคนแต่งมาเนื้อหาดีดี แต่เรื่องอ่ะ เรื่องดี แต่เนื้อหาคำไม่ได้อย่างเงี้ย ก็มาทำให้ใหม่นะครับ ทำให้ใหม่ ให้คำมันสละสลวยขึ้นกว่าเดิม เพลงแต่ละเพลงนะครับ ก็รับทำให้ ร้องไกด์ให้เรียบร้อย ร้องไกด์ให้เรียบร้อย ให้สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ต้องห่วง จัดให้เต็มนะครับ ทุกรูปแบบ อันนี้คือการเผาอ้อยนะครับ ถ้าเผาเสร็จพรุ่งนี้ก็ตัดแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ตัดแล้ว ป่านี้แหละ เผาเสร็จ แต่วันนี้ต้องอย่างน้อยก็ทุ่ม 2 ทุ่มไม่รู้จะได้กลับบ้านไหมนะครับ เพราะว่าอ้อยต้องเผาให้หมด ต้องดูแลไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวไม่ใช่ดึกๆ แต่มันลามไปแปลงของคนอื่นก็ โอ้ แย่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเผาไฟต้องดูแลให้เรียบร้อย จนกว่าไฟจะดับ เราถึงจะกลับบ้านได้นะครับ ไม่ใช่เผาไว้แล้วก็เรียบร้อย เดินหนีเข้าบ้าน มาตอนเช้าไปลามไปแปลงอ้อยคนอื่น <laughs> เรียบร้อยครับ รับผิดชอบให้เขาเลยนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ นะ การทำอ้อยนี่ แต่ถ้าตัดอ้อยสดไม่เป็นไรครับ ถ้าอ้อยหญ้าไม่เยอะตัดอ้อยสด ก็แค่เอามีดสางใบลงมาตัด สบายกว่านะครับ แต่ถ้าอ้อยเผาแบบนี้ต้องดูแลไฟ อ้อยเผาต้องดูแลไฟนะครับ นี่เห็นไหม กำลังดู เดี๋ยวเดินไปทางนู้นอีกก่อน ไม่รู้ทางนู้นจะลามถึงไหนแล้วนะครับ ไฟทั้งนั้นครับ ระยิบระยับไฟเลยเนี่ย ไหม้เข้าประมาณเข้ากลางป่าอ้อยแล้วนะครับ ที่เดินนี่ ไฟถึงกลางป่าอ้อยแล้วครับ อ้อยแปลงนี้ไม่มากครับ อ้อยแปลงนี้ประมาณ 2 ไร่ครับ อ้อยแปลงนี้ประมาณ 2 ไร่ ไม่มากครับ ไม่มาก อ้อยแปลงนี้ประมาณ 2 ไร่นะครับ เห็นไหม ลามไปเยอะแล้ว นู่นเข้าถึงกลางป่าอ้อยแล้วนะครับ เข้าถึงกลางป่าอ้อยแล้ว นู่นทางนี้ก็ลงไปเรื่อย ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้านี่แหละที่มันยังไม่ดีเท่าไหร่ ต้องเอาฟางมาซ้ำมันอีกนะครับ นู่นเสียงลุกปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วนะ เสียงแตก ไฟแตกไปแล้ว อ้อยแตกไปแล้วนะครับ ต้องดูวิถีชีวิตของลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลา นะครับ หนักเอาเบาสู้ถึงขาจะหัก <laughs> โอ้ย ขาหักนะครับ ขาหักมาปีกว่าแล้วนะครับ ขาหัก แต่นี้พอเดินได้แต่ยังปวดอยู่นะครับ แต่พอเดินได้แต่ยังปวดอยู่ แต่ต้องสู้มาเดินมาตัดอ้อย เอาอ้อยให้เรียบร้อยนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอยุติแค่นี้ก่อนนะครับ กับผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ